สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ มาหาคุณตาวิเชียรนะครับผม มาให้ เอฟ ซี หายคิดถึงนะครับผม นี่มาคุณตานะครับผมโตไวมาก
ไอตอนนั้นเล็กๆเนี่ยที่ขายไปก็ตัวเท่านี้แหละ
ครับผม ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับตา
มัน กุมภาปีที่แล้วอ่ะ
กุมภาปีที่แล้ว
นี่มันมกรา
กุม ครับผม
จะได้สิบสองเดือนแล้วนี่
โอ้เดี๋ยวผมให้ดูครับผมสวยนะเนี่ย
อืม เหลือ
นี่นี่นี่เดี๋ยวลืมสวัสดีคุณตานะครับผม
อ้าว
สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับผม
นี่คุณตาวิเชียรนะครับผมนักปราชญ์เลี้ยงวัว
ครับ ตอนนี้มาอยู่กับนาเนี่ย
ครับผม
ปล่อยม้ากินหญ้าอยู่
วันนี้ไม่ได้ไล่ไปทางนู้นหมดตา
ยังตาใส่ข้อไว้ในกรงเนี่ยตาเดินเหนื่อยแล้วมันเดินเก่งก็เลยขังขังเลยไว้
<laughs> เดินเก่งเนี่ย
เออมันเดินเก่ง
มี เอฟ ซี ถามว่าคุณตาอายุขนาดนี้เหนื่อยไหมตา
มันก็ ถามว่าเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยนะเพราะมันไม่ได้ไปแบกหามมากอ่ะ
ครับ
อืม แต่เพียงแต่วนอยู่ มันถ้าขายวัวได้เหมือนแต่ก่อนไม่เหนื่อยทั้งนิดเลย
<laughs> นี่ผมถามคุณตาอย่างนี้มี เอฟ ซี ถามมาเยอะมากครับผมว่าคุณตาทำแบบนี้เกินตัวหรือเปล่าครับคุณตา
อืมอืม ก็ไม่เกินถ้าไม่ทำเลยมันจะแย่
อ่านี่คือ เอฟ ซี ถามมาเลยนะครับผมว่าคุณตาทำแบบนี้คือเกินตัวไปหรือเปล่า
ครับ มันไม่เกินไม่เกิน
อ่า
คนเราอ่ะยิ่งทำถ้าทำเยอะนะมันดี
ครับ
ถ้านอนนะมันจะลุกไม่ไหว
ครับผม
ต้องทำ เดินมากๆยิ่งดีอืมอืม
เหมือนกับคนที่บอกว่ารู้ว่าตัวเองป่วยยิ่งแต่หนักใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ไม่ป่วยแต่ถ้าป่วยทำไม่ได้
ครับ
เราอย่าป่วยเนี่ยตาตั้งกับภาวนาว่าเอาดึงไถ
อ่าเดี๋ยวผมช่วย
ดึงให้มันขึ้นเอาเนื้อบืดเออนี่แหละม้ามันชอบทำให้ล้ม
หนึ่งสอง
อืม
<laughs> นี่ครับผมคันแรง
ครับ
นี่
เอาไว้ขี่ไล่วัว
วันก่อนเน้นขี่ยกล้อด้วย
นี่ ขี่ล้อเรียกล้อที่ไหน
<laughs> โอเค
นี่
นี่นี่
ขี่ล้อไม่เป็นหรอกยกนี่ตัวเมีย
ตัวเมียชื่ออะไรครับตาตัวนี้การะเกดใช่ไหม
ไอ้กาลเกต
อ๋อการะเกด
ตั้งชื่อให้กาลเกตไอ้โน่นไอ้จอนนี่
จอนนี่อยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ผู้ผาขายไปแล้ว
ภูผาไปแล้ว
ขายไปนครนายก
วัวคุณตาก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เนี่ย นี่อยู่ล่อๆนี่แหละ
ครับผมเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กัน ตัวนี้ชื่อ
ไอ้โซเฟีย
นี่ตาตั้งชื่อน่ารักดีนะโซเฟีย
เดี๋ยวนี้โซเฟียมันรู้จักชื่อด้วยนะ
ครับผมโซเฟียมานี่เร็ว อ่า
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ให้อาหารแต่ก่อนเรียกปล่อยมันก็มา
ครับ
มันกินดีกว่าวัว
กินดีกว่าวัว
วัวอย่างนี้มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก
ครับผม
ม้านี่มันโอ้กินเตียนเลย
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปนู่นแล้ว
มี เอฟ ซี อยากถามคุณตาว่าอยากให้คุณตาพูดแบบตรงๆไปตรงมาเลยว่า ตำหนิวัวเนี่ยเขามีไว้ทำไมครับตา
ตามแต่คนโบราณมันก็พูด อ้าวก็เรื่องจริงอ่ะ
เอา
มันเกิดมายังไงมันก็เหมือนคนเลยแหละ
ครับ
ถ้าวัวนิสัยดีตำหนิอะไรมันก็ดี
ครับ
มันพันธุ์มันอยู่ที่สายพันธุ์อ่ะพันธุ์ดื้อพันธุ์ดุ มันก็ดีนั่นน่ะไอ้ถ้าพันธุ์ดียังไงมันก็เชื่อง
ครับ
อืมอืม ไอ้วัวตาที่มันเปรี้ยวทุกวันนี้ตาจับฉีดยาบ่อย
ครับ
ฉีดพวกถ่ายพยาธิเอ่ย บำรุงเอ่ยเพราะถึงว่ามันวัวถูกเราก็ต้องฉีด
ครับ
อืม แต่ถ้าเราจะขังแต่ในคอกไว้ เราเลี้ยงไม่ไหวหรอกมันต้นทุนมันเยอะ
ครับผม ต้นทุนมันเยอะ
อืมนี่ตาจะไปดักมันมันจะเลยไป
อ่าเดี๋ยวผมเดินไปด้วยครับ
อืมไปเดินไปเรื่อยๆตรงนู้น
เจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับผมแข็งแรงมาก
อืมก็ไม่ได้เหนื่อยเลยนี่
<laughs> ยอมแล้ว
นี่ตอนนี้รู้สึกอ้วนจนเนี่ยจะเลี้ยงแต่วัวจะหาเวลาไปตัดผมยังไม่ได้เลย
<laughs> ครับผม
เพราะมันมีมีเวลาออกไป
ผมถามตาอย่างนี้
เออ
ตากระโดดซิทอัพได้ไหมถึงสิบครั้งเดียวนี้
ไม่รู้ไม่เคยทำ
ไม่รู้ไม่เคยทำใช่ไหมแต่ผมว่าน่าจะได้นะนี่แข็งแรงขนาดนี้
อืม ได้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  เพราะนี่นี่นี่คนทำอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
ลองดูเด้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนทำไม่ได้ถึงนี่โป้เท้านะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้ต้องตึงนะเนี่ย
ครับผม
เนี่ย เนี่ยทำอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยทำไม่ได้คนแก่ลองดูเด้อทำไม่ได้นี่
นี่นี่
นี่เนี่ยตาทำได้ไม่เป็นไร
สไตล์กูตาเชียนดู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  <laughs> แน่นอนจริง
อ้าว เฮ้ยนี่
<laughs> อ่า
มันจะไปนู้นมันบวมมันเคยไป
ผมชอบเวลาตาแกไล่วัวแน่แน่ยังยังยัง
อ่าก็เรื่องจริงอ่ะ
<laughs> ยังยังยัง
ยัง อ่ะ มันได้ยินเสียงตามก็กรอบได้นะ
<laughs>
ยัง
ยังยัง
ไป
<laughs> เดี๋ยวให้ดูคุณตาไล่วัวนะครับ
ก็ไล่อย่างนี้แหละ
ครับ
มันคนอื่นไล่มันไม่ขยับแต่ตาได้ยินเสียงตามันขยับเลย
อ่า
เอ๊ะ
นักปราชญ์เลี้ยงวัวนะครับผม
ก็เนี่ย แต่มันก็พอมีหญ้ากินนะเนี่ยฮะ
ยังยังยัง
ยัง ไปเลยเจ้า
ฝั่งนู้นไม่ใช่ฟาร์มคุณตานะครับผม
ไม่ใช่
เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง
ยัง อันนั้นวัวเขาเลี้ยงไม่ต้องปล่อย
ครับ
เฮ้ย ยัง แต่แต่แต่วัวอยู่ในนี้มันกินฟางกินแล้วมันท้องอิ่มนะ
ครับ
เฮ้ย
อันนี้วัวเขานะครับผม
วัวเขาไม่ใช่ของเรา
<laughs> นี่
อืม
โอเค
ชุ่มนะ เนี่ย ถ้าปลูกฟักทองได้เลยเนี่ย
ครับ
เออเขาเลือกบางคนมีคนโทรมาถามตาด้วยที่โค้งสุดนะนะ
ซี่โครงสุด
เออก็เนี่ยมันออกมาไม่สุดอ่ะ
ครับผม
แต่ถ้ามัน ถ้ามันผอมดูไปมันโผล่ เนี่ยที่โครงตรงเนี้ย
ครับ
แต่ถ้ามันอ้วนมันหาย
ส่วนตาตาคิดว่าไงครับสำหรับซี่โครงสุด
ตาก็ไม่ได้คิดว่าใจว่ามันก็มีจำหนิไม่สวยแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
อืม ถ้ามันเต็มมันก็สวยแหละ
ครับ
เฮ้ย ยัง เฮ้ย
ส่วนตัวแล้วตาไม่ได้คิดถึงเรื่องตำหนิอะไรเลย
ตาไม่ได้จำเนียนะก็มันเกิดมาสมมุติเราจะเอาไปไหนอ่ะ
ครับ
เนาะ ถ้ามันเกิดมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันอ่ะ
ครับผม
เนี่ย ถ้าดูยิ้มก็เหมือนเยอะนะ
เหมือนเยอะ
อืม มันมีแต่ตัวเล็ก ตาไม่ได้ซื้อหรอกลูกวัวมันเกิดมาเลยเนี่ย
ครับผม ปีนี้ไม่ได้ซื้อเข้าเลยแม้แต่ตัวเดียว
ไม่ได้ซื้อข้าวขายไม่กี่ตัว
ครับ
ท้องก็มีไม่กี่แม่เนี่ย
ครับผม
เพราะไม่วัวทำไม่ได้บำรุงมันไม่ท้อง
ครับ
ของตาเองอ่ะถ้าฉีดบำรุงมันถึงจะท้อง
อืม
ของใครก็เหมือนกัน
ครับผม
ถ้าเขาดูแลดีอ่ะ เนี่ยถ้ามันมีหญ้าแบบนี้มันก็เยอะนะหญ้ามันก็เยอะนะเนี่ย
นี่นี่ครับผม
ดูมันก็กิน
ครับ
แต่มันไม่มีอย่างนี้ตลอดสิ
ครับ
มันมีเป็นที่ที่
อืม
อืม
นี่ครับ
ถ้ายังไม่ได้ซื้อก็เลือกหน่อย
ครับ
ก็ถามคนเฒ่าคนแก่เขาเลี้ยงอ่ะ
ครับผม
ก่อนเราจะซื้อเราก็ถามแต่อย่าไปถามเจ้าของวัวสิ <laughs> เพราะเจ้าของวัวก็ต้องว่าดีหมดแหละเขาจะขายอ่ะ
<laughs> ครับผม
แต่เราก็ถามพวกที่ไปดูวัวด้วยกันเออเนี่ย พอซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยตาเคยเห็น แต่ก่อนนะ
ครับ
วัวนะมันก็ยากนะ
ครับผม
เนี่ยบางตัวที่มันมีขวัญ อยู่ข้างเนี่ย
ครับ
เนี่ยอยู่ตรงโหนกเนี่ย
มีขวัญอยู่ตรงโหนก
มันก็ไม่ดี
มันก็ไม่ดี
เขาว่ามันอะไรอ่ะ
ครับผม
จอมปลวกละลายอ่ะเลี้ยงก็ไม่ดี
อืม
และสอง ถ้าฝันอยู่ตรงนี้ก็ เนี่ยถ้าอยู่แถวแถวนี้ก็ไม่ดีเพราะพระหางมันปัดมาถูกเนาะ
ครับ อ่า
ถ้าอยู่แถวท้องดี
ครับ
เออสองถ้าหางยาวลากดินก็ไม่ดี
ครับ
เพราะมันก็ว่ามันกวาดลานนะ
อ๋อ
อ่าอ่ามันทำนาก็ไม่เคยเหลือข้าวหรอก
ทำนาก็ไม่เคยเหลือข้าวด้วย นี่คือความเชื่อใช่ไหมคุณตา
ครับ
อ่า แล้วส่วนตัวคุณตาคิดว่าคุณตาเชื่อไหมอ่าผมถามงี้
ตาก็ไม่รู้นะ เพราะเราก็มองไม่เห็นเราก็ไม่เคยเจอ
ครับ
แต่บางบางตัวแต่ก่อน บัวมันชอบอยู่ใต้ถุนเนาะ
ครับผม
ไอ้บ้าน ชาวคนแก่โบราณน่ะทำคอกวัวใต้ถุนบ้าน
อ๋อ
แต่นี่เราอยู่ข้างบนถ้าวัวตระกูลสูงอ่ะเราอยู่บนมันอ่ะมันไม่ค่อยดี เราจะไม่ค่อยสบายไง
อืม วัวตระกูลสูงนี่มีอะไรบ้างครับตา
ก็เนี่ยฝันมันอยู่ตรงโหนกเนี่ย
อ๋อ
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกจอมปราสาทไง
จอมปราสาท
อืม
อืมอย่างนี้นี่เอง
แต่สมัยนี้เนี่ยมันอยู่ตรงโหนกเนี่ย
ครับ
ฝันอยู่ตรงนี้
ครับผม
อืม
อืม
ภาษาเขมรเขาว่าปวกละลายอ่ะ
ปลวกละลาย
อืมแล้วแต่
ครับผม
เราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรอย่างนั้นหรอก
ครับผม
เลี้ยง
เอาเป็นว่าถ้าเลี้ยงดีก็ดีหมดแหละ
เลี้ยงดีหมดเนี่ยอ้วนขายได้
<laughs> ครับผม อ่า
<laughs> อืมเราก็คิดอย่างนั้นแหละ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ